แม่เป็นไร
โทรดิ
ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
ก็โทรดิ
เป็นไร
มันไม่เป็นไรหรอกก็โทรกดข้างบนรูปโทรศัพท์อ่ะ หรือแม่ก็โทรหาแม่แม่ จำหน้าแม่ได้พ่อได้ป่ะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงบอลเลื่อนขึ้นเด้ วัด หมัก
หนูอ้าไม่เห็นมีแม่เลย
นี่ไงแม่มึงมีในมือเนี่ย แม่
พูด
ตบดังป้า
อุ้ย ที่แม่ไม่รับอ่ะ ที่แม่ไม่รับไป ยาย ยายลงลงมาไหม
ไม่ลง
แม่ถึงบ้านแม่จะถึงห้องแล้วมั้ง
ไม่รู้
อะไรนะ
เขาถึงห้องเขาขึ้นมาแม่ขึ้นมารับพอตเตอร์แล้วแสดงว่าว่าออกมารับพอตเตอร์เหรอทั้งแม่ทั้งป้าเลย
หนูอยากรักแม่
วันนี้ มา
ฮัลโหล
อืม
แม่ บัดดี แม่ แม่ถึงยัง
แม่ยังไม่ได้กลับเลย
แม่เอ้า แม่ไม่ได้กลับเหรอ
มันดึกยังไม่มาเลยแป๊บนึงสิเดี๋ยวแม่ขึ้นไปรับ
เอาแม่เร็วๆดิ
เออรอแป๊บเดียว
ก็เร็วๆหนูได้อยู่ไม่อยากอยู่แล้วเร็วๆก็มารับหนูหน่อย
โอ้โห มึงพูดอย่างนี้
เออแค่นี้แหละ
มารับหนูหน่อย
มึงรีบให้เก็ตอือหือพูด
เดี๋ยวไปรับแต่แค่นี้ก่อนสวัสดีแม่ยังมาไม่ครบเลย
มารับหน่อยมารับหน่อย มารับหน่อย
หาพอตเตอร์รอแป๊บนึง
พรุ่งพรุ่งนี้มึงไม่ต้องไปกับยายเลยนะอือหือใช้คำว่าไม่อยากอยู่อะ